โอเคนะเรา นี่เราก็จะใช้ สอนใช้ดา ดาวเวิร์ดกันครับหนึ่ง อย่างนั้นให้เรา ให้เราเปิดนะ แล้วจากนั้นให้ โอเคนะเดี๋ยวมา โอเคนะให้เราเลื่อนซ้ายแล้วก็แล้วก็มาที่ setting แล้วก็เลื่อนลงมา จะเห็นคำว่า คิว อาร์ code ให้เรากดเข้าไปแล้วสแกนแล้วก็ จะได้ จะได้แอปนี้มานะ แอปเนี้ยแอปเนี้ย จากนั้นให้เรากดไปเข้าเข้าไปในแอปนะ โอเคนะเดี๋ยว ให้เรากดกดเข้าที่อุปกรณ์แล้วก็กดตรงนี้นะ โอเคแล้วก็สามารถดูอะไรได้ ได้หลายอย่างนะ โอเคนะ บ๊ายบาย